สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านคลิปนี้ก็จะมารายงานผลการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับซึ่งมีการเลือกตั้งเมื่อวันที่ 14 สิงหาคม 2565 ซึ่งเป็นการเลือกตั้งใหม่นะครับกรณีที่ศาลอุทธรภาค 4 มีคำสั่งให้ใบเหลืองแก่ผู้สมัครรับเลือกตั้งนะครับที่ได้รับการเลือกตั้งในครั้งที่ผ่านมานะครับซึ่งการเลือกตั้งนะครับวันนี้ ผลจากการรวมคะแนนนะครับขณะนี้นะครับอยู่ที่เวลา 21 นาฬิกากับ 2 นาทีนะครับรวมคะแนนได้แล้ว 99.94% นะครับรวมคะแนนได้นะครับทั้งหมดร้อยละ 99.94 ผลการรวมคะแนนนะครับท่านผู้ชมครับผู้สมัครหมายเลข1ครับนายชานุวัฒน์วรามิตร ได้ 150,366 คะแนน ผู้สมัครหมายเลข2ครับนางเฉลิมขวัญหล่อตระกูล ได้คะแนน 248,914 คะแนน ผู้สมัครหมายเลข3ครับนางเขมจิราอนันทวันได้คะแนน 13,779 คะแนนนะครับซึ่งผลคะแนนดังกล่าวนั้นนะครับมีคะแนนระหว่างที่1กับที่2นั้นนะครับห่างกันถึง 98,548 คะแนนซึ่งเน้นกับท่านผู้ชมว่าคะแนนยังไม่เป็นทางการนะครับเป็นการรวมผลคะแนน 99.94% เท่านั้นเอง ย้อนไปดูสถิตินะครับในการเลือกตั้ง เมื่อวันที่ 20 ธันวาคม 2563 ที่ผ่านมานะครับปรากฏว่านะครับครั้งนั้นนะครับผู้สมัครหมายเลข1นะครับนายชานุวัฒน์วรามิตรนี่เป็นผู้ชนะการเลือกตั้งนะครับท่านผู้ชมครับได้คะแนนตอนนั้นนะครับ 230,475 คะแนน ส่วนเบอร์2นะครับนางเฉลิมขวัญหล่อตระกูลได้ 198,430 คะแนน แล้วก็ผู้สมัครหมายเลข3นะครับ นายกิตติพรอินทศรีดาได้ 10,019 คะแนน แล้วก็ผู้สมัครหมายเลข4ครับนายวัชรินทร์เขจรวงศ์ได้ 5,111 คะแนน ซึ่งการเลือกตั้งเมื่อวันที่ 20 ธันวาคม 2563 นั้นนะครับคะแนนห่างกันระหว่างนายชานุวัฒน์แล้วก็นางเฉลิมขวัญนี่อยู่ที่ 32,045 คะแนนนะครับในการเลือกตั้งใหม่ครั้งนี้นะครับก็มีคะแนนห่างกันถึง 98,548 คะแนนอันนี้เป็นคะแนนที่ยังไม่เป็นทางการแล้วก็เป็นการรวมผลคะแนนกันเพียงร้อยละ 99.94 เป็นเท่านั้นเองนะครับ ยังเหลือผลคะแนนอีกนะครับอันนี้ก็รายงานให้ท่านผู้ชมทราบก่อนในเบื้องต้นนะครับ